มันไล่อะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอะเธอยังทนอยู่ทำไมอะบางทำให้เธอเสียใจอะขอโอกาสอีกได้ไหมอะให้บางกับตัวกับใจอะถ้าเธอยังไม่มีใครอะ
โอเคครับ ก็สวัสดีชาวแก๊ง PP ทุกคนก็ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเกมเดิมเลย คล้ายๆ Pragmatic Play นะครับ ทุน 3.5K ผมว่าเอามากับทุนเบาๆก็น่าจะมีโอกาสรอดมากกว่าทุนหนานะ มาแต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับเกมผมว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับอ่ะผมเล่นในหน้าค่ายของ 22win นะครับ 5K bet ก่อนอันดับแรกนะครับ ขอจะไม่เยอะเลย ผมจะทุ่มไม้เดียวนะครับ แต่ขอ bet ก่อนนะ bet ก่อน ถ้าไม่ได้จริงก็น่าจะจัดที่ไม้ 3.2K นะ มันไม่มีไม้ 3.5 นะ อ่ะใครจะได้ผมเล่นเกมอะไรขอมาได้เลยนะครับ ขอมาได้เลยบอกเลยนะครับ แต่ขอเกมดีๆหน่อยคุณผู้ชม นี้มาสวยว่ะ ไม่ต่อนะ องุ่นลงมากล้วยลงมา เหมือนจะดีว่ะ เบ็ดเลยไหม เหมือนจะมาดีแต่อ่ะขอขึ้นสัก36นะครับ ลองดูไปก่อนนะ ดูเชิง มาสวย จัดเลยไหมหนึ่งไม้ ขึ้นได้นะ 3.6K ผมจัดเลย ขึ้นมา อีก2ตัว ขึ้นมา 3.5 นะครับ แต่ยังไม่ขึ้น 3.6 สักที อ่ะ เรียบร้อยครับ น่าจะได้จัดที่ 3.2K ส่วนเบ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าเบ็ดไปกี่ทีแต่ขาดทุนนะ วันนี้ขอกำไรเบาๆเลยแล้วกันนะครับ ผมขอขึ้นสัก 5K ขึ้นไป นะครับ ขอไม่เยอะ โอ้ยสวยจัด โอเคครับผมฟรีเกมลงมานะครับอ่ะ ลงใจครับไอ้อย่างน้อยเอาเข้าฟรีครับผมยังขาดทุนอุ้ย คุณไม่เล่นนะเท่ากับไม้300อ่ะ ซื้อไปอ่ะ ไม่ถึง300ดิ เอาว่ะ มาว่ะ หมดไป200กว่าเข้า free spin bet 32โอ้เท่ากับไม้3.2K อ่ะ อะไรจะดวงดีขนาดนี้ครับ แตกไหม อย่าบอกว่าสุ่มของฟรีนะ โอ้โห ไม่แตกเลย 456 ด้วย ชมพูลงมาสวยครับคูณ100คูณ50คูณ20โหอะไรก็ได้ โอเคมา มาสวยครับองุ่นลงมา องุ่นลงมาครับผม น้ำเงินก็ลงมาครับคูณลงมา โอ้ยยอดข้างหน้าไปเกือบจะ300แล้วแต่ไม่ถึงครับก็ เน้นๆครับผมคูณไป1ทีครับผมก็เซ็งเซกันแนวไปดิครับ มันสุดว่ะแม่งดอกมาก็มานะ ไหลดีเป็นน้ำนะครับ ไง 4.9K เรียบร้อยครับผมจบสวยงามพระราม8เท่ากับของฟรีไม่ได้จัดเลย กำไรเน้นๆครับผมก็ประมาณ 5K ครับพอเลิกเลยแล้วกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมก็ในช่องของ เกลือสล็อตนะครับผมใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอยากให้ผมไปจัดเกมไหนหรือไปใส่เกมอะไรเม้นมาได้เลยนะครับช่วยๆคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ไปเจอกันที่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ กำไร 3K เอาเรื่องอยู่ไม่กำไร 5K พอเลิก